สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้า วันชัยชำแหละ สวแต่งตั้งจัดตั้ง เหมือนหรือต่างกันยังไงชี้ เหมือนกันตรงสั่งได้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวันชัยสอนสิริ สวโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่อง จากสวแต่งตั้งสู่สวจัดตั้ง ระบุข้อความว่า เห็นพูดกันมามากว่าสวที่ได้รับการเลือกคราวนี้ มาจากการจัดตั้งของพรรคการเมืองทั้งนั้น แล้วก็วิเคราะห์กันไปเยอะแยะว่าสวชุดนี้จะมีอำนาจต่อรองในเรื่องนั้นเรื่องนี้ และอาจจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองของพรรคการเมืองบางพรรคเสมือนว่าสวชุดนี้จะมีอำนาจ ราชศักดิ์เยอะแยะเสียเหลือเกิน ความจริงเมื่อสวไม่มีสิทธิ์โหวตนายกเสียแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ธรรมดาธรรมดามากๆ เป็นแค่เพียงสภากลั่นกรองเท่านั้น จะตั้งคนในองค์กรอิสระด้วยตัวเองยังไม่ได้เลย ต้องผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดต่างๆ เขาส่งมาให้เสียก่อนน่ะ จึงจะทำได้ มิได้มีอำนาจอะไรในตัวสักอย่างเท่าไหร่ พูดกันมากไปเปล่า บางทีน่ะก็เยอะจนเลอะเทอะกันไปเสียด้วย นายวันชัยระบุต่ออีกว่า มาดูซิว่าสวแต่งตั้งกับสวจัดตั้ง ต่างหรือเหมือนกันอย่างไร ต่างกันตรงที่สวแต่งตั้งนั้น จะต้องหาคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีมีสกุล ประเภทที่เป็นอดีตข้าราชการอธิบดีปลัดกระทรวง ผู้ว่า แม่ทัพนายกอง ครูบาอาจารย์ แล้วก็เอามาแต่งตั้ง ส่วนสวจัดตั้งก็ จัดกันเข้ามา ต้อนกันเข้ามาสารพัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้ากล้วยทอด คนขับรถ พิธีกรงานแต่ง โฆษกงานวัด อสมและอื่นๆ จัดจัดกันเข้ามา แล้วก็เอามาเป็นสวจากการจัดตั้ง ที่เหมือนกันน่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสั่งได้ บอกได้ ขอได้ ดีครับผม เหมาะสมครับนาย ได้ครับท่าน ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าสวแต่งตั้งและสวจัดตั้ง คงจะเสียบบัตรเป็น และก็คงจะกดปุ่มเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียงได้ก็เท่านั้นแหละ จะอะไรกันนักหนา ประเภทมีความรู้ความสามารถ แต่ไม่ทำหรือไม่เก่งไม่กล้า ก็ไม่มีประโยชน์อะไร จะโทษใครล่ะ ก็กฎกติกามันเปิดช่องให้แต่งตั้งได้ ให้จัดตั้งได้ จับได้ไล่ทันก็ว่ากันไป จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ก็มาเป็นสว เลิกขายกล้วยแขก เลิกขับรถ เลิกเป็นพิธีกรงานวัด แล้วก็มารับเงินเดือนภาษีของประชาชนกันต่อไป ใครจะว่าอย่างไรก็แค่นั้น และใครจะไปดีกว่าใครล่ะ ก่อนรับตำแหน่งน่ะ ใครที่บนหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชค วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันไว้ ก็อย่าลืมมาแก้บนนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ระวังจะโดนสอย ทักษิณเผย ปมเลือกสว ปฏิวัติทำระบบพัง ออกตัวอายุ เจ็ดสิบห้า แค่คนแก่ไม่มีมนต์ขลัง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการคัดเลือกสวที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้รับการคัดเลือกว่า ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่ามันสอนให้รู้ว่าการปฏิวัติทุกครั้งเกิดจากการที่ไม่ไว้ใจประชาชน คือเมื่อประชาชนเลือกรัฐบาลมาแล้ว ไม่ไว้ใจก็เกิดการปฏิวัติ เมื่อเกิดการปฏิวัติก็เกิดกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุมให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามที่ต้องการ สุดท้ายก็กลับไปที่ว่า วันนี้ต้องไว้ใจประชาชน ต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาล เลือกกติกา เลือกคนมากำหนดกติกาของเขาได้ วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นนั้น รูปแบบเป็นไปตามกติกาที่เกิดขึ้นหลังคณะปฏิวัติธรรม เมื่อถามว่า ดูเหมือนสายพรรคภูมิใจไทยได้สวมาเยอะ คุณทักษิณกล่าวว่า ก็นี่ไงครับ เป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซตหลังปฏิวัติ แล้วไปคิดว่ากติกาที่ตัวเองคิดนั้นดีที่สุดเก่งที่สุด แต่ผลสุดท้ายก็คือการไม่ไว้ใจประชาชน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ฉะนั้นต้องกลับไปไว้ใจประชาชน เมื่อถามว่าต้องกลับไปเลือกตั้งสวใช่หรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่า วิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขา หรือตัดสินใจเลือกคนที่จะมาทำงานให้กับเขานั้นจะดีที่สุด แต่หากส่วนกลางมากำหนดว่ากติกาแบบนั้นแบบนี้ ผลสุดท้ายน่ะก็ต้องมีคนไปทำหน้าที่เลือกแทนประชาชน ซึ่งการเลือกแทนประชาชน สวชุดปัจจุบันก็มีคนเลือกแทนประชาชน อีกทั้งสวชุดนี้ก็มีเลือกแทนประชาชน ฉะนั้น วันนี้ขอให้กลับไปที่เบสิกพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คือต้องไว้ใจประชาชน อย่าดูถูกประชาชน เขาคิดของเขาเองได้ เพราะการตัดสินใจของประชาชนหมู่มากจะถูกต้องที่สุด ความคืบหน้า สมชายวงศ์สวัสดิ์ได้ สิบ คะแนน สูงสุดในกลุ่มเข้ารอบสวระดับประเทศ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา นายนพดล สุยะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประชุมชี้แจง เลือกสว ยี่สิบ กลุ่มอาชีพที่ผ่านการเลือกรอบแรก จำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อเลือกรอบสองแบบไขว้ ทั้งขั้นตอนการลงคะแนน การนับคะแนน รวมทั้งการทักท้วงเรื่องดังกล่าว เพื่อเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย โดยแบ่งเป็น ห้า สาย สายละ ห้า กลุ่ม รวม ยี่สิบห้า คน เพื่อเลือกกลุ่มกลุ่มละ สอง คน รวม สี่สิบ คน เข้ารอบเลือกระดับประเทศตามลำดับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดกว่า สิบสอง ตัว เพื่อบันทึกภาพการเลือกดังกล่าว ทั้งนี้ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีอยู่สายที่หนึ่ง ได้รับการสนับสนุน สิบ คะแนน เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มที่หนึ่ง บริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง รองลงมาเป็นพลโทชาตรีบุญทวี ได้เสียงสนับสนุน ห้า คะแนนเข้ารอบการเลือกระดับประเทศตามลำดับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ จากนั้นนายนพดลได้มอบเอกสารหลักฐานแก่ผู้สมัครที่ผ่านการเลือกระดับจังหวัดแก่นายสมชายและผู้สมัครรวม สี่สิบ คน เพื่อนำไปรายงานตัวการเลือกสวระดับประเทศต่อไป ความคืบหน้า สยบข่าวลือไม่ได้ป่วยนอนโรงพยาบาล เด็กเพื่อไทยโพสต์รูปทักษิณกินห่านพะโล้ สิบหก มิถุนายนจากกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี สัมภาษณ์ว่าได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าคุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา โฆษกกระทรวงสาธารณสุข ฝ่ายการเมือง และสมาชิกพรรคเพื่อไทย โพสต์ภาพของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเทา รับประทานอาหารกลางวัน ที่ร้าน ฉั่วคิมเฮง ผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า วันนี้ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้สี่ชั่วอายุคน ที่ร้านฉั่วคิมเฮง สาขากรุงเทพกรีฑา เลียบทางมอเตอร์เวย์ ถูกใจป้าอา เจ้าของร้านใส่เสื้อแดงมารับเลย เป็นร้านห่านพะโล้สี่ชั่วอายุคน โดยยังคงรักษาน้ำพะโล้ในหม้อไม่ให้แห้ง กักเก็บความอร่อยอายุร้อยปีนี้ ให้ยังคงอยู่จวบจนทุกวันนี้ ร้านย้ายมาจากแถวสี่แยกคลองตัน ปัจจุบันตั้งอยู่ริมทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด วงเล็บถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ รสชาติคงคุณภาพดั้งเดิม ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่า แหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันว่า สิบแปด มิถุนายน คุณทักษิณจะเดินทางไปศาลอาญารัชดา ตามที่อัยการสูงสุด นัดส่งฟ้องคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง